สวัสดีครับนี่ก็ห้องพักที่ ท่ารถนะครับตรงนี้อยู่ที่ท่ารถของ เมืองห้วยทรายนะครับเมืองห้วยทรายเป็นท่ารถนี้เฮือนพักเพชรอรุณนะครับก็400 บาทครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็มี อ่างอาบน้ำนะครับเอ้ยไม่ใช่อ่างอาบน้ำมี อ่างล้างหน้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ มีแอร์นะครับมีเตียงนะครับ มีทีวีมีตู้นะฮะ ก็โอเคครับ400ถ้าเกิดจำเป็นต้องพักชั่วคราวแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงาน นะครับมีตู้กระจกมีปลั๊กไฟ มีน้ำให้2ขวดแชมพู สบู่แล้วก็ทิชชู่ครับ ก็ไม่เลวนะครับก็สำหรับใครที่จำเป็นต้องพักหรือว่ามาถึงแล้วต้องรอรถไปหลวงพระบางเที่ยวเย็นซึ่งจะมี6 โมงเย็นนะครับ อาจจะพักไว้ก่อนนะครับเพื่อ เอาแรงก่อนจะเดินทางต่อไปนะฮะ ก็แนะนำมานะครับจากตรง สถานีรถห้วยทรายครับผม พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวัสดีครับ